ข้อความในคัมภีร์ขุททกานิกายพุทธวงศ์ วันนี้มาขึ้นวงของพระปิยทัสสีพุทธเจ้าเนี่ยนะ เรียกว่าพระองค์เนี่ยเกิดขึ้นมา ขณะที่พระองค์ประสูตินั้น หมู่มหาชนทั้งหลายได้เห็นวัตถุอันเป็นที่รักนะ ได้เห็นแต่สิ่งที่น่าปรารถนา พระองค์ก็เลยชื่อว่าปิยทัสสี ปิยะนี่แปลว่าเป็นที่รักทัสสีแปลว่าการเห็นเรียกว่าผู้พระพุทธเจ้าผู้เห็นสิ่งอันเป็นที่รักก็แปลว่าการเกิดขึ้นของพระองค์นั้น ชนเหล่าใดผู้ปรารถนาสิ่งใดก็จะได้เห็นอย่างที่ตัวเองต้องการ ถอยหลังจากนี้ไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กัปนั่นนะ ในสมัยของพระพุทธเจ้าปิยทัสสี เมื่อสมัย หนึ่งพันแปดร้อย กัปนั้นได้มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสามองค์นะนะปิยทัสสีอัตถทัสสีและธัมมทัสสี นี่มาพระพุทธเจ้าพระองค์ที่สิบสามเนี่ยนะที่มาพยาที่พยากรณ์ พระโพธิสัตว์หรือพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา สมัยที่พระองค์ยังบำเพ็ญบารมีสิบประการ ข้อความในพุทธวงศ์ข้อสิบสี่ได้กล่าวว่าต่อจากสมัยพระสุชาติพุทธเจ้า วันเวลาก็ว่างเปล่าจากพระพุทธศาสนา ไม่มีพระพุทธศาสนาขึ้นในโลกประมาณ สองหมื่นแปดพันสองร้อย กัป นะว่างจากพระพุทธศาสนาไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกแม้แต่เพียงพระองค์เดียว ผ่านไป เมื่อถึงประมาณกัปที่ หนึ่งพันแปดร้อย นับถอยหลังจากนี้มีพระพุทธเจ้าพระนามว่าปิยทัสสี พระองค์นั้นผู้มีพระยศใหญ่คำว่ายศหมายถึงพระองค์นี่มีบริวารมากเนี่ยนะบริวารเป็นพระองค์เป็นที่เคารพเป็นที่นับถือเป็นที่บูชาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พันผู้ใด ผู้ใดนับถือพระองค์พระองค์ก็ชื่อว่ามียศสำหรับผู้นั้นเพราะพระองค์เป็นที่ตั้งแห่งความเคารพเป็นที่ตั้งแห่งความยำเกรง พระพุทธเจ้าปิยทัสสีผู้นำโลกเนี่ยนะนำโลกให้ออกจากวัฏทุกข์ เป็นพระพุทธเจ้าที่เข้าเฝ้าได้ยากจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นี้เข้าเฝ้ายากหมดเลย ผู้เสมอด้วยพระพุทธเจ้านะพระองค์เนี่ยเสมอกับพระพุทธเจ้าที่ไม่มีผู้ใดเสมอคือพระองค์นั้นเสมอแต่กับพระพุทธเจ้าด้วยกันเท่านั้น พระพุทธเจ้า ปิยทัสสีนั้นเป็นผู้มีบริวารยศหาประมาณไม่ได้ แม้พระองค์นั้นพระองค์เนี่ยรุ่งโรจน์แปลว่าสว่างไสวเหมือนดั่งดวงอาทิตย์ อันนี้ด้วยอานุภาพของปัญญาด้วยพุทธญาณหรือว่าสัมมาสัมโพธิญาณของพระองค์นั้นสว่างไสวเหมือนกับดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์นั้นเมื่อเกิดขึ้นมาในโลก ก็กำจัดความมืดยังแต่ความสว่างให้เกิดขึ้นแก่โลกฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นประดุจดวงอาทิตย์ก็ฉันนั้นเมื่อเกิดขึ้นมาในโลกก็ขจัดความมืดเนี่ยนะกำจัดความมืดที่ปกปิดทุกข์ขจัดความมืดที่ปกปิดสมุทัยกำจัดความมืดที่ปกปิดพระนิพพานกำจัดความมืดที่ปกปิดอริยมรรคขจัดความมืดที่ปกปิด ขันธ์ธาตุอายตนะที่เป็นอดีตขจัดความมืดที่ปกปิดขันธ์ธาตุอายตนะที่เป็นอนาคตขจัดความมืด นะที่ปกปิดทั้งอดีตอนาคตขจัดความมืด ที่ปกปิดปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะ ขจัดความมืด ที่ปกปิดไม่ให้เห็นชาติชรามรณะที่มีชาติเป็นปัจจัย ปกปิดเรียกว่าอวิชชานั้นเป็นธรรมชาติที่ปกปิดธรรมชาติที่ทำให้ไม่รู้ไม่เห็น นะถ้าใครเคยเดินทางยามค่ำคืนโดยเฉพาะต้องปีนเขาเป็นต้นเนี่ยนะข้ามจากเขาลูกหนึ่งไปสู่เขาอีกลูกหนึ่งที่เต็มไปด้วยเหวและเต็มไปด้วยสัตว์ร้าย ในท่ามกลางบรรยากาศที่ไม่มีไม่มีแสงไฟฉันใดผู้ที่ท่องไปในวัฏฏะก็ฉันนั้นเนี่ยนะอันผู้ที่ท่องไปในวัฏฏะนั้นโดยมากแล้วไม่มีแสงสว่างอยู่เลย เดินทางไปในวัฏฏะด้วยความมืด เรียกว่ามีแต่จักขุวิญญาณแต่วิ ปัญญาญาณเป็นต้นไม่เกิดมีแต่โสตวิญญาณได้ยินเสียง แต่ว่าไม่มีกรรมสกตายานเป็นต้นในยามได้ยิน นะมีฆานวิญญาณรู้กลิ่นแต่ไม่รู้กรรมและผลของกรรมเป็นต้นยามเมื่อรู้กลิ่นรู้แต่รสที่หวานขมเผ็ดเปรี้ยวเป็นต้นแต่ไม่รู้ ถึงกรรมและผลของกรรม ทบสัมผัสรู้เย็นร้อนอ่อนแข็งเจ็บปวดเหนื่อยเมื่อยล้าหรือสุขสบายทางกายแต่ก็ไม่มีปัญญาพอที่จะเห็นความจริงว่าเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านั้นคืออะไร นะสิ่งที่เพิกถอนสิ่งเหล่านั้นโดยประการทั้งปวงนั้นคืออะไร หรือว่าได้แต่มีความคิดนึกคิดคิดไปด้วยอกุศลสังกัปปะกามวิตกบ้างพยาบาทวิตกบ้างวิหิงสาวิตกบ้างแต่ก็ไม่อย่างรู้ถึงอริยสัจที่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นเช่นใด พันพระองค์นั้น เป็นผู้ที่มีแสงสว่างมีปัญญาประดุจดังดวงอาทิตย์เนี่ยนะขจัดความมืดทุกอย่างโดยประการทั้งปวงไม่มีส่วนเหลือพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็ประกาศพระธรรมจักรให้เป็นไปเนี่ยนะปฏิเสธข้อปฏิบัติทั้งที่เป็น กามสุขัลลิกานุโยคปฏิเสธข้อปฏิบัติอัตตกิลมัฏฐานุโยคประกาศข้อปฏิบัตินะคือมัชฌิมาปฏิปทาอันประกอบไปด้วยองค์แปดเป็นข้อปฏิบัติที่ทำจักษุให้เกิดทำญาณให้เกิดทำปัญญาให้เกิดเนี่ยนะย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเพื่อความตรัสรู้เพื่อรู้ยิ่งเพื่อพระนิพพานอันนั้นคือข้อปฏิบัติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศเพราะว่าพระองค์เดินตามทางเช่นใดแล้วพ้นทุกข์พระองค์ก็เอาหนทางคืออริยมรรคเหล่านั้นมาแต่งตั้งประกาศเปิดเผยทำให้ง่ายซึ่งว่าทางอันนี้ทางคืออริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดเป็นทางที่พระพุทธเจ้าค้นพบด้วยพระปัญญาอันยิ่งนะเป็นผลผลิตจากการสร้างบารมีของพระองค์ด้วยแล้วก็เป็นผลของอัธยาศัยที่มีใจกรุณามุ่งให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ด้วยพระองค์ก็เลยเอา อริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดนี่มาบอกกล่าวแต่งตั้งเปิดเผยนะเพื่อให้เกิดสติเกิดปัญญา เกิดวิชาเกิดแสงสว่างเกิดความรู้เกิดความเห็นในอริยสัจทั้งหลาย พระพุทธเจ้า ปิยทัสสีเนี่ยนะบำเพ็ญพุทธกิจทั้งหลายมีเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์เป็นสองกลุ่มใหญ่ ที่เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ อย่างที่หนึ่งเขาเรียกว่าอภิสมัยการตรัสรู้ธรรมครั้งใหญ่ๆ เหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญในการบรรลุธรรมแต่ละครั้งแต่ละครั้งของพระพุทธเจ้าเป็นเช่นใดและอย่างที่สอง สาวกสันนิบาตการประชุมพระอรหันตสาวกทั้งหลายเพื่อแสดงโอวาทปาติโมกข์อันนี้เป็นสาระสำคัญที่เอามาแสดงในพุทธวงศ์เนี่ยนะ คือกล่าวถึงพระพุทธเจ้าแต่ละองค์เนี่ย พระนามว่าอะไรมีชาติตระกูลพุทธบิดาเป็นต้นเช่นใดเมื่อพระองค์นั้นบำเพ็ญบารมีมาเช่นใดจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเมื่อเป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์แสดงธรรมสงเคราะห์สัตว์ให้ตรัสรู้เท่าใด นะแต่ละครั้งที่ตรัสรู้ครั้งใหญ่ๆเนี่ยมีเท่าไหร่ปริมาณอย่างไรแล้วก็การประชุมอรหันตสาวกของพระองค์เป็นเช่นใดพระสรีระของพระองค์เป็นเช่นใดพระชนมายุของพระองค์เป็นอย่างไรพระองค์บำเพ็ญพระพุทธกิจเหล่านี้แล้วดับขันธปรินิพพาน สถูปหรือเจดีย์ที่สร้างบรรจุพระบรมสารีริกธาตุใหญ่แค่ไหนหรือว่าพระธาตุเหล่านั้นกระจายไปตาม สถานที่ต่างๆนะ สำหรับพระพุทธเจ้าพระนามว่าปิยทัสสีนั้น พระองค์เป็นผู้มีพระเดชอันช่างไม่ได้ นะไม่มีผู้ใดจะเอาอะไรไปตวงไปเป็นมาตรเป็นเครื่องวัดนะไปชั่งว่าศีลของพระองค์เป็นเท่านี้สมาธิของพระองค์ปัญญาของพระองค์เป็นต้นแต่ละอย่างเท่านี้เท่านี้นั้นพระองค์ไม่มีผู้ใดชั่งได้ในอริยคุณทั้งหลาย พระพุทธเจ้าปิยทัสสีมีอภิสมัยการตรัสรู้ธรรมครั้งใหญ่ๆอยู่สามครั้งด้วยกัน นะอภิสมัยสมัยที่พุทธบริษัททั้งหลายแทงตลอดอริยสัจ ครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะมีสัตว์ที่ตรัสรู้ตามประมาณแสนโกฏนะ ส่วนครั้งที่สองเนี่ยนะ สมัยที่ ในสมัยที่เก้า หนึ่งแสนโกฏนั้นก็คือท้าวสุทัศนเทวราชชอบใจมิจฉาทิฏฐิ พระศาสพระศาสดานั้น ผู้มีใจกรุณาก็ทรงบรรเทาความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิของท้าวเธอเนี่ยนะก็คือของพระเจ้าของท้าวสุทัศนเทวราชหรือพระราชามิจฉาทิฏฐิพระราชาเทวดานะ พระองค์ก็แสดงธรรมโปรด ในครั้งนั้นการประชุมชนนับไม่ได้ก็เป็น มหาสันนิบาตอภิสมัยการตรัสรู้ธรรมครั้งที่สองก็ได้มีแก่สัตว์จำนวน เก้าหมื่น โกฏ ครั้งพระผู้เป็นสารถีฝึกคนนะผู้ฝึกบุรุษ ที่คู่ควรแก่การฝึกได้ทรงฝึกพระยาช้างโทนมุกคล้ายๆกับช้างนาราคีรี อภิสมัยการตรัสรู้ธรรมในครั้งที่สามก็ได้มีแก่สัตว์ประมาณ แปดหมื่น โกฏ พระปิยทัสสีพุทธเจ้าแม้พระองค์นั้นก็ทรงมีสันนิบาตการประชุมอรหันตสาวกจำนวนสามครั้ง ครั้งแรกมีพระสาวกมาประชุมกันเนี่ยนะ ประมาณแสนโกฏ พระมุนี นะ พระองค์นี้มีพระสาวกอยู่ เก้าหมื่น โกฏประชุมพระสันนิบาตเป็นครั้งที่สอง ส่วนครั้งที่สามมีพระสาวกจำนวน แปดหมื่น โกฏมาประชุมกัน พูดถึงพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะพระพุทธเจ้าของเรานั้นได้บำเพ็ญบารมีเนี่ยนะเวียนว่ายตายเกิด ท่านมีบุญก็เกิดทันยุคพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าปิยทัสสี พระองค์ก็เล่าให้พระสารีบุตรฟังว่าเมื่อ หนึ่งพันแปดร้อย กลับก่อนนั้นน่ะ พระองค์เป็นมานพมานพมานพแปลว่าชายหนุ่มเนี่ยนะชายหนุ่มที่อยู่ในวรรณะพราหมณ์ชื่อตามนามสกุลว่ากัสสปะ เป็นผู้คงแก่เรียนทรงมนจบไตรเพท มานพพราหมณ์หนุ่มกัสสปะคนนี้ก็เข้าไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าปิยทัสสี นะ เมื่อพระพุทธเจ้าหลั่งธรรมทานให้เขาเขาก็เกิดความเลื่อมใสเนี่ยนะมีศรัทธาเพราะว่าฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็เข้าใจ พันด้วยศรัทธาเนี่ยนะเป็นเหตุให้ทำพุทธบูชาก็คือได้สร้างสังฆารามก็คือสร้างสถานที่น่ารื่นรมถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขด้วยทรัพย์ประมาณแสนกบเนี่ยนะก็คือเป็นลูกชายมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยมาก เป็นมหาเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่มากก็สละทรัพย์สร้างเป็นสังฆารามก็คือสร้างวัดสร้างสถานที่น่ารื่นรมถวายแก่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข พระโพธิสัตว์นั้นได้ถวายอารามเนี่ยนะคล้ายๆกับสร้างอนาถบิณฑิกะเศรษฐีสร้างพระเชตวนารามพระเจ้าพิมพิสารถวาย เวลุวนารามเป็นต้นเนี่ยนะพันท่านเหล่านี้ก็สร้างอารามเป็นพุทธบูชา หรือถ้าเป็นแบบพวกเศรษฐีสร้างก็คือกลุ่ม โคสิตะเศรษฐีเนี่ยนะเรียกว่าสร้างโคสิตาราม พระโพธิสัตว์นั้นได้ถวายพระอารามแล้วก็ร่าเริงดีใจมากนะที่ได้มีบุญมีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้เจริญบุญเจริญกุศลกับพระพุทธเจ้าพระนามว่าปิยทัสสี ทีนี้ท่านก็สลดสังเวชว่าโอกาสนี้ถ้าท่านไม่บำเพ็ญบุญบารมีเนี่ยนะ ยากที่จะได้พ้นได้ตรัสรู้ง่ายๆก็เลยสังเวชใจก็เลยยึดถือข้อปฏิบัติคือสรณะและศีลห้าเอาไว้อย่างมั่นคงว่านี่แหละเป็นข้อปฏิบัติเนี่ยนะ อย่าลืมว่าสาระของสรณะคือศรัทธาและปัญญา สาระของศีลอยู่ที่เจตนาและวิรติเพราะฉะนั้นท่านยึดถือเอาศรัทธากับปัญญาของท่านเป็นสาระสำคัญ ศรัทธาของท่านตั้งมั่นในสิ่งที่ไม่หวั่นไหวเพราะพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลที่ไม่หวั่นไหวประดุจภูเขาสิเนรุราชเนี่ยนะที่ไม่หวั่นไหว เป็นที่ที่มั่นคงฉะนั้นอันพระองค์ก็ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสาวกของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นเป็นสรณะก็สมาทานถือข้อปฏิบัติเจตนาที่เว้นจากการฆ่าลักประพฤติผิดในกามพูดเท็จดื่มสุราและเมรัยเป็นต้นเป็นข้อปฏิบัติรักษาเจตนารักษาวีรตีไว้อย่างมั่นคง พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นพระนามว่าปิวิปัสสีเอ่อเข้าไปพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นพระปิยทัสสีพุทธเจ้า พระองค์ประทับนั่งในท่ามกลางพระภิกษุสงฆ์พยากรณ์พระโพธิสัตว์ว่าล่วงไปผ่านไปอีก หนึ่งพันแปดร้อย กับ พราหมณ์หนุ่มมานพกัสสปะโคตรคนนี้จักได้เป็นพระพุทธเจ้า นะพระตถาคตคือผู้ที่บำเพ็ญบารมีได้เต็มเปี่ยมเฉกเช่นกับพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆจักเสด็จออกพิเนศกรมคือการออกบวช จากกรุงกบิลพัสเป็นเมืองที่น่ารื่นรมนะว่าเป็นเมืองที่อยู่เพลิดเพลินแล้วก็สุขสบาย แต่ก็บรรยากาศที่ไปก็ยังร่มรื่นอยู่นะ พระพระตถาคตก็ตั้งความเพียรทำทุกขกิริยารวบรวมโพธิปัจจยธรรมเพื่อตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์นั้นประทับณโคนต้นอาชะปะละนิโครธต้นไทรที่ชาวเด็กเลี้ยงแพะไปพักเนี่ยนะ แล้วก็รับข้าวมธุปายาสณที่นั้น เมื่อรับข้าวมธุปายาสเสร็จแล้วก็เสด็จไปยังแม่น้ำเนรัญชรา พระชินเจ้าพระองค์นั้นเสวยข้าวมธุปายาสที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราเสร็จแล้วก็เสด็จดำเนินไปตามหนทางอันดีที่เขาจัดแต่งเอาไว้ไปที่โคนโพพฤกษ์ จากสถานที่ลอยถาดไปหาต้นโพก็น่าสักสองกิโลได้เนี่ยนะไม่ไม่ไกลเท่าไหร่เนี่ยนะ เดินแป๊บเดียวเองเนี่ยนะสมัยที่ ต้นไม้ร่มรื่นบ้านเมืองร่มเย็นเนี่ยนะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนี่ยนะ จากนั้นพระผู้มีพระยศนะพระผู้มียศก็คือเป็นหัวหน้ามีบริวารมากพระองค์ก็ทรงกระทำประทักษิณเวียนขวาโพธิมันสถาน นะสถานที่ ที่ตรัสรู้เนี่ยนะ เป็นสถานที่ยอดเยี่ยมที่พระองค์ประทับนั่งพิจารณาอริยสัจตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสรู้ณโคนต้นโพพฤกษ์ต้นโพใบชื่อว่าอสัตถะหรืออสัตถพฤกษ์เนี่ยนะ เป็นภาษาบาลีเรียกว่าต้นอสัตถะเนื่องจากพระพุทธเจ้าประทับนั่งณต้นนี้แล้วตรัสรู้พระองค์ก็เลยชื่อว่าต้นไม้ต้นนี้ก็ชื่อว่าต้นโพ พระพุทธเจ้าพระองค์นี้หรือว่า พระพุทธเจ้าโคตมะโคดมพระองค์นี้เนี่ยนะหรือผู้นี้ต่อไปในอนาคตที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้ามีพระชนนีพระพุทธมารดาพระนามว่ามายาพระชนกพระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าสุทโธทนะจาก ตัวท่านเองมีนามตามโคตรว่าโคตมะ อัครสาวกข้างขวาข้างซ้ายข้างซ้ายข้างขวาโกลิตะและอุปติสสะ เป็นพระอรหันต์ผู้ปราศจากอาสวะทั้งสี่มีมีใจปราศจากราคะมีจิตใจที่สงบแล้วก็ตั้งมั่นหรือเป็นผู้คงที่ พระพุทธอุปถาคอยบำรุงนะปรนนิบัติพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นชื่อว่าอานันทะจักบำรุงพระชินเจ้าแต่นะคอยทำนุบำรุงดูแลเอาใจใส่ทำหน้าที่พุทธอุปถาก ชื่อว่าพระอานนท์ อัครสาวิกาเนี่ยนะสาวกฝ่ายหญิงที่ช่วยงานในการประกาศอริยสัจสงเคราะห์สัตว์ทั้งหลายก็คือพระนางเขมาและอุบลวรรณา พระอรหันตสาวิกานั้นก็เป็นผู้ที่ไม่มีอาสวะปราศจากราคะมีจิตสงบมีจิตใจที่ตั้งมั่น โพพฤกษ์ต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เรียกว่าต้นอสัตถะต้นโพใบ อัครอุปถากชื่อว่าจิตตะและหัตถะอลวกะอัครอุปถายิกาชื่อว่านันทมาตาและอุตรา พระโคดมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้มียศมีพระชนมายุในยุคสมัยที่คนมีอายุร้อยปี สมัยที่ มานพกัสสปะเนี่ยนะทำบุญเป็นพุทธบูชาสร้างวัดถึงกับฉลองวัดอะไรเป็นต้นเนี่ยนะเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าพยากรณ์ให้นั้นอ่ะก็มีเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายอยู่ณสถานที่นั้น ได้ฟังพระดำรัสพุทธพยากรณ์ของพระปิยทัสสีพุทธเจ้า ผู้ไม่มีผู้เสมอพระพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่นั้นเทวดาและมนุษย์เหล่านั้นก็ปลาบปลื้มใจว่าท่านผู้นี้เป็นหน่อพุทธังกูลจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตอีก หนึ่งพันแปดร้อย กัป เพราะฉะนั้นหมื่นโลกธาตุพร้อมทั้งเทวโลกเทวดาและมนุษย์เหล่านั้นก็พากันโห่ร้องปรบมือหัวเราะร่าเริงประคองอัญชลีนมัสการ เหมือนอย่างว่าใครที่ดูตารางดูตั๋วในการเดินทางเออถ้าพลาดเที่ยวนี่ก็ยังเออเที่ยวนี้นะเอ๊ยยังมีให้ไปอีกตั้งหลายเที่ยวว่างั้น ดูตารางเดินทางแล้วแหมถ้าพลาดเที่ยวนี้เที่ยวหน้าน่าจะได้ไป ท่านเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นก็มีความปลาบปลื้มปีติเช่นนั้นว่า สมมตินะถ้าพวกเราพลาดศาสนาของพระโลกนาถพระปิยทัสสีพุทธเจ้าพระองค์นี้ในอนาคตการเราก็จะอยู่ต่อหน้าท่านผู้นี้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะในอนาคต เปรียบเหมือนว่ามนุษย์ทั้งหลายถ้าจะข้ามแม่น้ำ ถ้าหากว่าพลาดท่าน้ำท่านี้เฉพาะหน้าตอนนี้เดี๋ยวก็ ถือรอถือเอาท่าน้ำข้างหลังเนี่ยนะที่จะมีต่อไปข้างหน้าเนี่ยแหละ เพื่อที่จะข้ามไปฉันใด พวกเราทุกคนถ้าหากว่าพลาดหรือผ่านพ้นไม่ได้ปฏิบัติตรัสรู้อริยสัจในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นี้ในอนาคตการพวกเราก็จะอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมผู้นี้ฉะนั้นเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นความคิดของผู้ที่เรียกว่า ต้องอาศัยเรือใหญ่เนี่ยนะจะต้องอาศัยสำเภาของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าที่จะข้ามเพราะไม่สามารถข้ามได้โดยลำพังเพราะว่ากระแสแห่งสังสารวัฏเป็นกระแสที่เชี่ยวกรากเนี่ยนะเป็นกระแสที่เต็มไปด้วยห้วงน้ำเป็นที่ตั้งแห่งบาปอกุศลพร้อมที่จะจมลงไปในวัฏฏะเนี่ยนะโอกาสที่จะโผล่รอดเนี่ยยากเพราะสิ่งที่จะเป็นเกาะเป็นที่พึ่งเป็นเหมือนเรือพาข้ามฝั่งทะเลกันนะนะพาข้ามจากวัฏฏะสู่วิวัฏฏะฝ่าพาข้ามจากทางกันดารที่เต็มไปด้วยชาติชรามรณะถึงปรินิพพานได้ก็ต้องอาศัยเกาะ พระพุทธเจ้าผู้เป็นเหมือนกับสำเภาลำใหญ่เป็นเหมือนกับเรือลำใหญ่ที่จะพาข้ามพ้นจากทะเลทุกข์นั่นเอง ฝ่ายพระโพธิสัตว์พอได้รับฟังคำพยากรณ์ พุทธธรรมนายจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปิยทัสสีแล้วจิตใจก็เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไปอธิษฐานข้อวัดให้ยิ่งยวดยิ่งขึ้น นะประพฤติวัดวัดของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายที่จะต้องประพฤติข้อปฏิบัติเหล่าใดที่จะทำให้พระโพธิสัตว์ทั้งหลายได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าท่านก็อธิษฐานข้อวัดให้ ให้มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่างเช่นสุเมธบัณฑิตหลังจากที่ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกรแล้วท่านก็สมาทานอธิษฐานข้อวัดข้อปฏิบัติหรือพุทธการกะธรรมธรรมที่จะทำให้เป็นพระพุทธเจ้าสิ่งนั้นก็คือบารมีสิบให้บริบูรณ์อันนี้ถ้ากล่าวเป็นหมวดสิบเนี่ยนะกล่าวเป็นหมวดสิบคุณธรรมที่จะทำให้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็คือบารมีสิบอุปปารมีสิบและปรมัตถปารมีสิบแต่ถ้ากล่าวไล่ตั้งแต่หมวดหนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะหมวดหนึ่งหมวดสองหมวดสามหมวดหมวดสี่หมวดห้าหมวดหกหมวดเจ็ดหมวดแปดเก้า หรือว่าหมวดสิบก็ตามหรือหมวดที่มากกว่านั้นก็ตามอย่างที่เราเคยได้ยินว่าหมวดหนึ่งในการที่จะบำเพ็ญข้อวัดให้ยิ่งยวดอันนั้นก็คือกรุณา สิ่งที่จะต้องเพิ่มพูนให้เต็มเปี่ยมได้ก็ต้องมีใจกรุณาเห็นความทุกข์ยากของสัตว์ทั้งหลายแล้วก็มีเจตนารมณ์ตั้งใจที่จะช่วยเปลื้องเขาให้พ้นไปจากความทุกข์ความยากความยากลำบากโดยประการทั้งปวงมันเจตนาความตั้งใจว่าจะช่วยให้เขาพ้นทุกข์ได้อย่างไร นะอันนั้นเป็นใจกรุณาที่มุ่งมุ่งเปลื้องทุกข์เพราะเห็นความทุกข์ของเขาเป็นอเนกประการ เพราะในโลกนี้นะทุกข์ทั้งร่างกายทุกข์ทั้งจิตใจทุกข์ที่ประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักทุกข์จากการพลาดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักหรือทุกข์ปรารถนาเพราะไม่สมหวัง หรือความทุกข์อย่างที่เราสวดกันมาเมื่อกี้เนี่ยนะความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นต้นสิ่งเหล่านั้นก็เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นควรที่จะสร้างบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อจะช่วยปลดเปลื้องสรรพสัตว์พร้อมทั้งเทวดาให้พ้นไปจากทุกข์ว่าเอ๊ะเทวดาท่านก็มีความสุขทำไมต้องช่วยท่านให้พ้นทุกข์ด้วย จริงอยู่เขาหัวเราะในตอนเช้าแต่ถูกประหารในตอนเย็นเนี่ยนะเรียกว่าจัดงานเลี้ยงส่งลาตายฉันใดเทวดาทั้งหลายก็ฉะนั้นเพียงแต่ว่าอยู่ไม่นานเนี่ยนะจริงอยู่ว่าบรรยากาศที่น่ารื่นรมเป็นที่ตั้งแห่งความเพลิดเพลินแต่สุขในสวรรค์เป็นต้นยั่งยืนไหมเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่มีหรือว่า สมมติว่าสวรรค์สมบัติหมดสิ้นแล้วไปไหนต่อ โดยมากก็ไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกก่อนที่เขาจะไหลไปสู่กระแสแห่งอบายทุคติวินิบาตนรกก็ช่วยให้เขาตรัสรู้ช่วยให้เขาข้ามจากวัฏทุกข์เหล่านั้นเพราะพระองค์ก็มีใจกรุณาที่จะปล้วง เทวดาและมนุษย์ให้พ้นจากทุกข์